ครับเดี๋ยวผมพูดคุยกันต่อนะฮะกับน้องๆเดอะสตาร์นะฮะที่ตอนนี้มีละครเรื่องสี่แผ่นดินเล่นด้วยกันแล้วก็ถูกเลื่อนออกไปอีกแล้ว
ละครเวที
นะฮะ
จากที่จริงปกติ schedule จะโดนวางไว้อยู่แล้วว่าช่วงนี้ต้องเล่นละครเวที
ใช่ครับ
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 อยู่ดีๆ
เกิดเลื่อนอีกแล้ว
เกิดเรื่องอีกแล้ว
เลื่อนอีกแล้ว
<laughs> ก็คือ
วันที่สองแล้ว
ใช่ครับต้องเลื่อนไปอีกเพราะว่าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น
อื ม
ยังไม่
ครับผม
นะฮะ
ดีขึ้น
คือตอนแรกที่เราประกาศเลื่อนก็จะเล่นวันที่2
ครับ
ฮะ
พฤศจิกายน
2 พฤศจิกา
แล้วก็คราวนี้ก็เลื่อนไปอีกเป็น16 ครับ
ครับ
ส่วนน้
สิงโต
องสิงโตเนี่ยเป็นเด็กใหม่ที่ต้องไปเรียนเก่งมาก
ครับ
ตอนนั้นเลือกเรียนระหว่างจุฬากับธรรมศาสตร์ว่าจะเลือกเข้าอะไรเลือกเข้าธรรมศาสตร์
อ่า
ไปเรียนวิศวะ
ครับ
ไปเรียนได้อยู่กี่เดือนฮะ
อยู่ได้ประมาณ3-4 เดือนครับ
3-4 เดือน
ใช่ครับตอนนี้ก็
ตอนที่น้ำท่วมตอนนั้นสิงโตอยู่ที่มหาวิทยาลัยป่ะ
คือตอนนั้นมันเป็นช่วงของวันหยุดสอบพอดี คือเป็นช่วงระหว่างวันที่เราจะต้องไปสอบ
อ่า
ก็วันนั้นเป็นวันหยุดอ่านหนังสือครับ
ฮะ
แต่ว่าพอรุ่งขึ้นทราบมาว่าน้ำท่วมรังสิตปทุมธานีมาแล้ว
ฮะ
มหาลัยก็เลยประกาศเลื่อนสอบเหมือนกัน
ฮะ
ตอนนี้ก็ยังสอบไม่เสร็จ
อ๋อ ยังสอบไม่เสร็จประกาศเลื่อนสอบ
ใช่ครับยังสอบไม่เสร็จ
และได้ไปดูสภาพสถานที่เราเคยเรียนไหมฮะ
คือส่วนตัวผมยังไม่ได้ลงไปในพื้นที่นะครับ แต่ก็ได้ถามกับเพื่อนแล้วก็ถามกับเพื่อนที่อยู่หอพักในธรรมศาสตร์ครับว่าเป็นยังไงบ้างเพื่อนก็บอกว่าตอนนี้เหตุการณ์ยังไม่ดีเลยน้ำยังไม่ลดเลยอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ฮะ ฮะ อืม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 
ครับ ทั้งสองคนล่ะฮะได้มีโอกาสลงไปพื้นที่ที่ประสบภัยกันบ้างยังน้องอา
คือลงพื้นที่จริงๆยังไม่เคยครับแต่ว่ามีโอกาสได้ไปแพ็คของ
อืม
ฮะ
ช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ก็ไปด้วย
อ่า
นะครับก็ไปด้วยกัน
กัน
ใช่ครับ
คือตอนนั้นก็ไปทั้งทีมสี่แผ่นดินมีแฟนคลับมี
ใช่ครับ
ครับผม
ทีมงานไปช่วยกัน
ครับ
ครับ
ครับผม
แพ็คของแจกครับ
ใช่ครับ
ฮะ
มีโอกาสมีใครได้ไปแพ็คถุงทรายกับเขาบ้างเห็นพวกเดอะสตาร์ที่ชอบไปแพ็คถุงทรายกันดึกๆดื่น
แพทย์ถุงทราย
ครับผม
ยังเลยครับผมยังไม่ได้ไปฮะ
ๆยังไม่ได้ไปเพราะพวกนี้ซ้อมกรุ๊ปนี้เป็นกรุ๊ปซ้อมละคร
ใช่ครับ
ใช่ครับก็คือกรุ๊ปสี่แผ่นดินจะยังไม่มีใครได้มีโอกาสได้ไปขนาดนั้นเพราะว่าเพิ่งมีโอกาสได้หยุดพัก
ใช่ครับ
ครับ
นี้ครับ
ใช่ครับ
ครับ
อืม
ถามจริงๆเถอะตัวพี่เองเนี่ยพี่เป็นบ้าไปแล้วน้อง พี่เนี่ยพี่ท้ามาเลยน้ำมา
นี่ไง
พี่จะเป็นบ้าวันวันหนึ่งพี่ไม่เคยกินยาแก้ปวดพี่ต้องกินยาแก้ปวดอ่ะ
กลัวน้ำจะท่วม
ไม่ได้กลัวน้ำจะท่วม
เมื่อไหร่จะมาสักทีว่างั้น
คือมันมีสารพัดมันมีทั้งข่าวสาร
มัน
อืม
เคมีมันมีทั้งแบบว่า คือพี่เป็นคนที่มีหลานแล้วพี่รักหลานพี่มากพี่กลัวหลานพี่จะเป็นไรตัว
อ่าอ่า
อืม
พวกน้องเองเครียดกันบ้างไหมกับทั้งหมดทั้งมวลกับการมาน้ำท่วมเนี่ย
อืม
ก็เครียดบ้างครับแต่ว่าเราก็พยายามคิดบวกไว้ก่อน
อืม
เราก็ระวังไว้แต่ว่าก็ไม่ตระหนกไปแบบว่าเตลิดเปิดเปิง
คือตอนแรกก็ยังไม่ค่อยมีผลกระทบมาถึงเท่าไหร่แต่ว่าพอวันนี้เมื่อวานเนี้ยครับผมแบบเข้าไปซื้อของในเซเว่นในอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อ่า
โหแบบเขาจะปิดอยู่แล้ว
ไม่มีของเลย
ไม่มีของใช่
เขาจะปิดอยู่แล้วครับแล้วก็คือแบบว่าของน้ำอะไรเงี้ยก็มีแบบกำหนดเลยนะฮะแบบคนต่อคนคนหนึ่งได้2ขวดอะไรเงี้ยซื้อได้ประมาณเนี้ย
อืม
ครับ
ก็คือผมแบบ
อืม
ตกใจมันสถานการณ์มันแบบดูเงียบไปเลยแล้วก็
เปลี่ยนแปลงไปเลย
ใช่เยอะแยะเลยครับ
อ่า
นี่ยังไม่มีบ้านไอ้สองคนนี้
คุณ
สองท่านนี่
สองคนสองท่าน
ครับ
เรียกองค์เรียกไอ้นะฮะ
สองท่านนี้เพิ่งซื้อบ้านกัน
ครับ
ครับใช่ผมเพิ่งซื้อ
เอาญาติพี่น้องมาจากอีสานมาอยู่กัน
ครับ
นี่จะต้องอพยพกลับไปแล้ว
ผมเพิ่งซื้อได้ประมาณ2 เดือนเองครับ
จริงเหรอ
<laughs> เพิ่งซื้อใหม่ใช่ครับ
เพิ่ง
ท่วมไหม
เพิ่ง
ซื้อ
ท่วมไหมซื้ออ๋อเพิ่งเข้าอยู่ 2 เดือน
เข้าไปอยู่ได้2 เดือนใช่ครับผม
ตอนนี้ใกล้ๆแล้วใช่ไหม
ตอนนี้กำลังจะมาแล้วคือตอนนี้คุณยายกับคุณแม่เขาอยู่มาอยู่ด้วยครับก็ต้อง
ฮะ
เอาท่านกลับไปขอนแก่นก่อนครับเพื่อความปลอดภัยครับใช่ครับคือตอนนี้
อ่า ฮะ
อืม
เป็นห่วงคนมากกว่าเพราะว่า
อืม
คนแก่ถ้าเวลาฉุกละหุกอะไรมากๆอย่างเงี้ยอาจจะไม่ทันอะไรเงี้ยครับ
ครับสรุปแล้วได้ไปช่วยที่ไหนกันบ้างหรือยัง
ครับ
ตอนนี้ยังไม่ลงพื้นที่ครับ
ลงพื้นที่ยังไม่ได้ลงแต่ไปแพ็คของที่ไหนมาฮะไปที่ไหน
ยังครับแต่ไปแพ็คของ
ราบ 11 ครับ
ไปที่กรมทหารราบ
ราบ11
บรรยากาศเป็นไงบ้างฮะตอนที่ไป
11
โอ้โหทุกคนไป
โอ้ก็
คึกคักนะครับใช่ครับ
ด้วยใจ ครับ
ฮะ
ใช่ครับ
ผมแล้วก็ทำเต็มที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนคนไทยด้วยกันจริงๆ
อืม
แล้วคนมาเยอะ
เลยนะครับ
ใช่ครับ
มากครับวันนั้นที่มาช่วยครับ
ฮะ
ครับ
แล้ววันนี้พวกเรากันไปที่ศูนย์ของราชมังคลาเราขอพูดผ่านรายการนี้สักนิดนึง
ครับ ฮะ
วันนี้สิ่งที่ขาดอยู่เนี่ยของทางพี่อยู่นิดนึงนะขวดนม
อืม
ที่น้ำยาล้างขวดนม
แปรงล้างขวดนม
แปรงล้างขวดนมแล้วก็ที่อบขวดนมตอนนี้ที่ราชมังคลาขาดมากเนื่องจากมีเด็กเล็กเยอะอีกอย่างนึงที่อยากจะเรียนประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะที่ราชมังคลาอาหารสดอย่าทำไปกันเยอะ
อ่า อ่า
เมื่อวานอาหารสดเหลือเน่าเยอะมาก
นะฮะใช่
แล้วทางด้านนู้นก็รู้สึกว่าเสียดาย
เพราะว่าคือเขามีคนอยู่ที่นั่นตอนนี้เนี่ยประมาณ1,000 กว่าคนแต่ว่าอาหารไปประมาณ10,000
1,500 คน 10,000
อาหารสดนะฮะไป10,000ที่เหลือมันก็ใช้ไม่ได้
ใช่ไม่ได้
นะฮะ
ตอนนี้มันอาจจะเพิ่มขึ้นฮะในระหว่างที่เมื่อกี้มาดามก่อนเดินทางมาช่อง9มีผู้อพยพจากไม่ใช่
ดอนเมือง
ขออนุญาตผู้ประสบภัยอย่าใช้คำว่าผู้อพยพโดยเด็ดขาด
อ่า
ผู้ประสบภัยนะฮะผู้ประสบภัยจากดอนเมืองตอนนี้ย้ายมาที่ราชมังคลาแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เขาขาดกันอยู่ก็คือน้ำยาล้างขวดนมแปรงล้างขวดนมแล้วก็ที่อบขวดนมสำหรับเด็ก
ฮะ ผ้าอนามัยของผู้หญิงด้วย
ครับ
นะฮะแล้วก็ยาต่างๆนานาเนี่ยนะฮะที่เป็นยาสามัญเนี่ยตอนนี้ขาดอยู่เยอะจริงๆยังไงก็ช่วยกันหน่อยละกัน
ยังขาดอยู่ อ่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าให้น้องๆกลับมาให้กำลังใจหลายๆคนคงน่าจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้กันบ้างแล้วเดี๋ยว
ครับผม
ครับ
กลับมาให้กำลังใจกัน
ได้ครับ
นะครับ
ครับ
เอาละกลับมากันฮะแหมสามหนุ่มเลือดอีสานเลยนี่ลืมไป
ใช่ครับ
ครับ
อีสานล้วนๆ
ครับ
เคยเจอเหตุการณ์น้ำท่วมกันอย่างนี้บ้างป่ะน้อง
ฮะ
ก็มีแค่ผลกระทบรอบๆรอบๆอำเภอที่อยู่อะไรเงี้ยครับแต่มัน
อืม
อืม
ก็ส่งผลเยอะเหมือนกันเพราะว่าเราเป็นคนค้าขายอะไรเงี้ยครับก็จะมีผลแบบว่า
ฮะ
ทำแบบเดินทางลำบากอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
เอ้ยนี่ลืมไปนี่สามแชมป์เดอะสตาร์เลยอันนี้คือแชมป์3คนเลย
ใช่ไง
ครับ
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 แชมป์ 3 คน
ใช่ครับ
เอ้รุ่นเดอะสตาร์ไปไหนฮะวันนี้
รุดพี่รุดกลับขอนแก่น
กลับ บ้าน
ออกกลับขอนแก่นไปแล้วอ๋ออ่ะ
ครับ <laughs> ใช่ครับผมใช่ <laughs> ครับ
อ๋อ
เคยเจอเหตุการณ์น้ำท่วมไหมน้อง
ผมยังไม่เคยเจอครับก็ต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เคยเจอแล้วก็หนักจริงๆครับหนักจริงยังไม่เคยเจอแบบนี้ครับ
หนักจริงๆหนักจริงๆนะฮะ
ครับน้องอาฮะ
ใช่ครับ
ผมเคยเจอตอนเรียนอยู่มัธยมครับตอนม.4 ที่อุดรธานีครับตอนนั้นก็ท่วมทั้งเมืองเหมือนกันโรงเรียนก็หยุดอะไรอย่างเงี้ยก็เหตุการณ์คล้ายๆกันแต่ว่ามันก็ไม่หนักขนาดนี้
อ่า ฮะ
ครับผม
ใครมีผลกระทบเรื่องของงานบ้างป่ะฮะ
ทุกคนแล้วครับ
ทุกคนครับตอนนี้ครับ
เราสองคนก็ผลกระทบเหมือนกันนะ
<laughs> ทุกคนครับ ทุกคนจริงๆตอนนี้
ตอนนี้โอ้โหไปกันใหญ่แล้วนะฮะตอนนี้
ใครคิดว่าไม่ถึงเราเราเนี่ยโดนโดยตรง
เราเนี่ยโดนเลยเออนะฮะจริงๆมึนเลยฮะ
จริงๆหนุ่มพูดไม่ออกเลยเหรอครับวันนี้ หนุ่ม
ผลกระทบมากระเด็นมาโอ้โห
เซลงงัง
ตอนนี้รายการทุกรายการหยุดนะฮะหยุดถ่ายก่อนเลยนะครับเพราะว่ามันมีผลกระทบมากๆจริงๆตอนนี้นะฮะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าแต่ละคนเนี่ยเราจะพูดถึงละครเวทีที่น้องได้เล่นกันที่จริงมันเลื่อนไปแล้ว
อ่า
ครับ
จากที่บัตรกำลังจะเต็มๆอยู่
ครับ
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 ต้องเลื่อน
ครับ
แต่ละคน ฝึกซ้อมกันไปถึงไหนแล้วมั้ง
100%เลยครับ
ก็คือ
100%
ใช่
แต่ความจริงเราพร้อม
คือพร้อมเล่นแล้ว
คือตอนนี้
ตั้งนานแล้ว
ใช่
คือพร้อมพร้อมมานาน
ครับ
เราพร้อมเลยใช่ครับ
แล้วครับ
ใช่ครับ
คนซื้อบัตรไปแล้วทำยังไงฮะตอนนี้
ก็ได้สามารถเอาตั๋วมาคืนหรือไม่ก็
ก็คือ
ฮะ
แบบว่ามาย้ายรอบเคลื่อนย้ายรอบอะไร
ใช่ครับเร็ว
ใช่ครับ
เงี้ยถ้าเกิดใครไม่สะดวกก็คืนเงินก็ได้
สามารถคืนเงินได้ครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ
ครับผม
อืมอืม
อย่างอานี่เคยเล่นที่แม่นาคพระโขนง The Musical
ใช่ครับ ครับผม
ความรู้สึกของน้องเป็นไงบ้างที่วันนี้โดนเลื่อนอย่างเดี๋ยวไม่รู้ว่า16จะได้เล่นหรือเปล่าด้วยซ้ำไป
ใช่ครับตอนนี้ก็รู้สึกแบบว่า จริงๆละครเราอะมันเรื่องเล็กพี่มดดำแต่ว่าความรู้สึกของเราเนี่ยเราเป็นห่วง ประชาชนมากกว่าเป็นห่วงคนที่แบบว่าซื้อบัตรจะมาดูเราการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยครับ น้ำท่วมก็อาจจะมาไม่สะดวกอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้มันไม่ใช่มีเฉพาะคนกรุงเทพไง
อืม อ่าอ่า
คนต่างจังหวัด
ด้วย
ก็มาดูไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
อ่า
แต่ละคนเล่นบทเป็นอะไรกันบ้างอะฮะ
ตูมตามเป็นอั้นครับ
อัน
อั้นเป็นคนยังไง
เป็นลูกชาย
อันนี้เป็นคนกลางหรือคนสุดท้ายฮะ
เป็นคนเรียกได้ว่าเป็น
กลาง
คนกลางใช่ครับเพราะว่าเป็นนักเรียนนอกครับ
คนกลางคนกลาง ออสละฮะ
อืม ออสผมครับ
เป็นคุณ
อ๋อ
เป็นออสเป็น
ออส
ครับผม
ลูกชายคนสุดท้ายครับ
ครับ
อืม
คนสุดท้ายนะฮะ
ใช่ครับ
อืม
เป็นคุณอ้น
อ้นเป็นลูกคนโตลูกติดพ่อมาไม่ใช่ลูก
ลูกคนโต
ลูกติดพ่อไม่ใช่ลูกแม่พลอย
แม่พลอย
อืม
แล้วการเดอะสตาร์เล่นเป็นอะไร
เป็น
เป็น
เป็นคุณเปรม
พ่อ
พ่อครับเป็นคุณ
เป็นคุณเปรม
อ๋อเป็นคุณเปรมคุณ
เปรม
รุ่น
เปรม
ตอนหนุ่มคุณเปรม
หนุ่มรุ่นหนุ่ม
ตอนหนุ่มตอนหนุ่ม
ใช่ครับ
รุ่นหนุ่มครับ
อ๋อ
ใช่ครับ ครับ
ครับ
นะฮะ
ถามจริงๆว่าเรื่องนี้ความยากมันอยู่ตรงไหนอะ
ความยากมันอยู่ที่เราเล่นเป็นคนในยุคเมื่อรัชกาลที่6
ความยาก ใช่
ไม่ใช่ยุคนี้ไงครับผมด้วยวิธีการดำเนินชีวิตหรือการมองโลกก็จะแตกต่างออกไปจากคนในยุคปัจจุบันอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ต้องไปศึกษาข้อมูลด้วย
อืม อืม ครับ
น้องสิงโตเคยเล่นละครเวทีไหมลูก
ครับ ไม่เคยฮะ
ไม่เคยครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
ครั้งแรกครับก็หินครับหินเหมือนกันแล้วก็ยากต้องเรียนเพิ่มหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นร้องเป็น เรียน acting เพิ่มด้วยครับผมกว่าจะได้
acting
อืม
มาขนาดนี้ก็เคี่ยวเหมือนกันครับ
แล้วนี่เรียนก็หนักเรียนวิศวะเรียนก็หนักอ๋อแต่ตอนนี้ได้พักผ่อนยาวอยู่
ครับ
นะฮะ
พักคือพักไม่มีอะไรเลย
พักไม่มี
พัก
พักก็พัก
<laughs> จะไม่ค่อยอยากพักเท่าไหร่ ครับผม
นี่แต่พูดถึงสิงโตเขาหล่อขึ้นเยอะมากนะ
โตเป็นหนุ่มไงเราเห็นแต่เด็กๆไง
เออ
ครับ
เขาเปลี่ยนไปมากหน้าตาเขาหล่อขึ้นเยอะมาก
แล้วยังไงแบ่งเวลายังไงน้องแบ่งเวลายังไง
ครับก็ต้อง ใช้เวลาก่อนนอนนะครับในการทบทวนตำราอะไร
เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้ว
ชอบอยู่แล้วฮะแต่ว่าก็ต้องเหนื่อยหน่อย
ผ ลการเรียนสูงสุดที่เคยทำได้เท่าไหร่ฮะ
ครับ ก็สูงจุดก็สูงสุดแล้วก็ 4.00 นะครับ
4.00
ใช่ครับ
4.00
ผลคะแนนที่ทำต่ำสุดในชีวิตเท่าไหร่ฮะ
3.2 ครับ
โอ้โห
นี่ต่ำแล้วเหรอ
ครับ
3.2 ต่ำแล้ว
ครับ
ถ้าเกิดพี่ได้ถึงสาวนี่พี่ปิดบ้านเลี้ยงเลยนะ
<laughs> เหมือนกันเหมือนกัน
ของคุณดำของคุณดำมีไหม
นะฮะ
ได้เท่าไหร่
การศึกษาอย่าเรียกว่ามีเลยดีกว่า เอาอย่างนี้ฮะ ให้ฝากให้กำลังใจผู้ประสบภัยขนาดนี้ทีละคนเลยแล้วกันนะ
ครับ
ได้ครับ
เริ่มจากตูมตามกับลูก
ครับผมก็เอาเป็นว่าก็คือทุกๆคนครับต่างจังหวัดที่ประสบน้ำท่วมตอนนี้ก็คือเอาเป็นว่าสู้ๆครับยังไงยังไงก็คือมันก็แทบจะทั่วประเทศแล้วแหละ
ครับ
ฮะ
ยังไงก็เข้มแข็งไว้ครับเดี๋ยวก็
จะมีวันพรุ่งนี้
ครับ
ดีขึ้นนะครับคาดว่ามันจะดีขึ้นแน่นอนครับ
ครับ
ฮะ
ครับผม
ผมแต่ว่า จะช้าจะเร็วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ
ครับ
น้องสิงโตฮะ
ครับผมก็อยากให้ทุกคนตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนมีสตินะครับเพราะว่าสำคัญมากๆเลยแล้วก็ผมคิดว่ามีความหวังไว้ครับมีความหวังว่าเราจะต้องผ่านพ้นเหตุการณ์ร้ายๆแบบนี้ไปได้ด้วยดีก็ขอให้ทุกคนรักกันนะครับใครช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่คนไทยจะต้องช่วยเหลือกันนะครับก็อยากฝากทุกๆคนนะครับช่วยกันด้วย
ครับ
ครับผม
ครับ
นะฮะ
เอาละฮะคุณอาฮะ
ก็ตอนนี้มันเป็นวิกฤตที่หนักจริงๆของประเทศเลยก็ว่าได้ก็อยากจะให้ทุกคนมีกำลังใจนะครับพวกเราอยู่ตรงนี้พวกเราก็จะส่งกำลังใจไปให้แล้วก็ใครอาจจะลงพื้นที่ได้ก็อาจจะไปลงแล้วก็พวกเราอาจจะ มีอะไรพอช่วยเหลือแล้วก็ช่วยเหลือกัน
คือไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
ไม่ทิ้งกัน
ครับ
ครับ
อยู่แล้วครับ
นะฮะ
ครับละครของคุณ16ณเบื้องต้น16 พฤศจิกาก่อน
16 พฤศจิกายนครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมฮะนี่เป็นส่วนหนึ่งพวกเราอาจจะทำอะไรกันได้ไม่เยอะแต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกชื่นชมวันนี้ตลอดที่มันไปอยู่ที่สนามราชมังคลา
ครับผม
ขอชื่นชมจิตอาสาทุกคน
ฮะ
ชื่นชมจิตอาสาที่พวกคุณมากันแบบว่าโดยไม่หวังค่าตอบแทนคุณรู้ไหมฮะ คนที่เขามาอยู่ที่ศูนย์ประสบภัยเนี่ยเขาเครียดเขามีความกดดันอยู่แล้วอารมณ์เขาต้องแปรปรวน จิตอาสาทุกคนช่วยเหลือได้หมด
สนับสนุนกันนะฮะมีบางคนเนี่ยไปล้อจิตอาสามาทำไมต้องมาช่วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่าไปล้อเขาเขามาช่วยคนนะฮะ
สนับสนุน น่าจะตบปากนะพวกนี้นะฮะ เอาละครับขอบคุณน้องๆเดอะสตาร์3คนครับแล้วเราจะร่วมฝ่าวิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้ไปด้วยกัน
ครับ
ครับผม
แล้วบ้านน้องก็จะประสบภัยเร็วๆนี้แล้ว
<laughs> ครับ
นะครับขอบคุณครับที่วันนี้แวะเวียนมา
ได้ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ผม
แล้วเดี๋ยว4แผ่นดินพี่จะไปดูน้องเริ่มเล่นเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่ไปดู
ได้ครับ
ครับ
ครับ
คุณหนุ่มอยากไปดูมาก
อยากดูผมชอบเรื่องนี้
นะครับ เอาละครับยังไงใกล้ๆเล่นเดี๋ยวน้องมากันอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ฮะ
ได้ครับ
หมดเวลาแล้วครับท่านผู้ชมครับเราอยู่อย่างมีสติเราจะผ่านพ้นคืนนี้กันไป ให้ได้ วันนี้เป็นวันที่น้ำทะเลสูงที่สุด เราทุกคนจะต้องผ่านมันไปให้ได้จะต้องผ่านมันไปให้ได้คิดอยู่แค่นี้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ
ฮะ ฮะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ